ย่ากับโยฮันจะมาทำโอลิบอลให้คนที่ตากกินกันนะคะ
Wat kleiner. Ja. Goed gewoon.
อุ้ยกรอบ
อ๋อ อร่อย ลำ
ลามได้ปะ ลามปะ แน่นะ
ลำ
มันจะออกเปรี้ยวๆลูกเกดอะ ไปไหน
จงเวียงเวียงแหวนี่บูจัก อืม
มีหน้าเพิ่งตื่น
ไปแล้วก็จะคิดถึงนะ
Komt nu lekker.
ขอบคุณเหมือนกัน
Jojo, hey.
เอาของฝากมาให้ยาย
อะไร รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง
มีหมดไหม
หมดไม่มี
บ้านมาก้อนลูกสาวพังเลย
ลูกสาวไว้ทีหลัง
โอ้โหยายเตรียมลูกโป่งไว้ให้ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phakdi Manee family นะคะ เรากลับมาบ้านยายกันอีกแล้วหนึ่งแล้ว <laughs> ย่ากับโยฮันจะมาทำโอลิบอลให้คนที่ตากกินกันนะคะ ก็คือเป็น ขนมช่วงฤดูหนาวที่เนเธอร์แลนด์นะคะ ใส่ลูกเกดเข้าไปด้วยนะคะ แต่ว่าเอาลูกเกดมาแช่น้ำด้วยนะคะ เพื่อให้ลูกเกดนิ่มค่ะ แล้วค่อยเอาแป้งมาผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็ลูกเกดผสม ในกระมังแล้วก็ไปทอดค่ะ
Veel te lang waarschijnlijk.
Tot de klontjes weg zijn nog niet. Ah!
ย่าตกใจ จะเดินเล่นลูกโป่งทำลูกโป่งแตก
อันนี้แล้วเนี่ยจะได้ทอด
En dan, dan moet je eigenlijk een, een, een natte doek hebben.
เอาไปทอด เอาไปปั้น อ๋อ
Natte, natte handdoek, theedoek.
ใช้ถุงปัดแทนแรปพลาสติกนะคะ
Ja.
พักไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ
Had hij nog champagne moeten kopen.
ระหว่างนั้น ลูกเกดที่เหลือก็พ่อเขาก็จะกินให้หมดนะคะ
Hm. Ik had champagne moeten kopen.
อะไร
We hebben een loterij. Ik word miljonair. Oliebollen erbij. Alleen geen champagne.
ประวัติ
Heb je nu, hè?
<laughs> ก็น้องเน้น Happy New Year
Ja, als mijn, als,
Happy ยการเช็คเกียร์นะ open
als, als mijn, als, als mijn loterij goed is wel.
ไม่ลดอะไร
Mij.
โรเชฟ
Tja.
จ๋า ใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วเป็นผู้หญิงเหรอ จ๋า
Tja.
โอ้โห กินอะไรฟันดำ
Van Dam.
เออ แป๊บนึงเดี๋ยวตาเปิดให้
Ah, แปงปอน
ช็อกโกแลตเออไอเราก็คิดว่าอาหารนึกว่าลูกอมอะค่ะ
Is goed zo. Hup. En erin. Ja. Hup. Mooie oliebol.
Oh, die gaat helemaal, uh, die is gelijk op de grond gezakt.
Ja, dat, dat komt er zo omhoog. Wat kleiner maken, wat kleiner. Ja.
Terug naar beneden.
Ja. Hier nog stokjes.
รสชาติเป็นไงหวานหวาน
แล้วก็รอชิมสิ
Ze hebben donut.
ไม่เราก็อยากรู้ก่อนไง
เหมือนโดนัท
อ๋อ
อย่าบอกเหมือนโดนัท
Oh.
อ๋อเหรอ อ๋อ
Donut. Oh.
ใช่
โอ้
ใช่
ไอ้ไม่ห้าดุน
เออ ใช่
ผมยาวผมยาว
นี่ตั้งท้าถูด้วย
เออทัถูทัถูที่รัก
โย
หมดเนี่ย
ใช่ กา
อันนี้เป็นครั้งแรกของครอบครัวเราเลย แล้วก็มาทำที่ไทยแบบหม้อเตาถ่านนะคะ
ใช่
โอ้ น่ากินอยู่นะ ออกมาได้เลย
Ja, klaar?
Ja, uh,
โคตรขดานที่รัก
Ja.
ผิดด้านสังเกตการ
ใช่
เนี่ย
เอ้ย
โอ้โห
แต่ว่าหนัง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 
แม่ ดอง
Allebei maar dertig dertig.
หนังคนละ
เดี๋ยวก็อู้กันทุกเรื่อง
หนังหนังคนละข้างอ่ะหนังคนละข้างนะ
นะ
Mhm.
พูดเข้ามา
Goed gewoon.
อุ้ยกรอบ
อืม อร่อย
ตามแต่ปะ
ลำ
หวานปะ
อืม
พอดีปะ
หวาน
กินเลย
อืม
คนละเกินก็ได้อะแล้วเพื่อกินหมดหมดยังไม่ได้กินข้าว
เอามาไหม
เอากินปะ
เอามา
อ้าวบ่าว
เอาไม่กิน อร่อย
Hij denkt van wat?
อ๋อ
Oh.
โย
Ik heb het goed gemaakt.
Hoi.
Ja.
อร่อย
Een oliebol.
อร่อย
ลามปะ
อืม
แน่นะ
ลำอ่ะ
เกมเราได้กะ
อืม
ไม่ได้
ถ้าจะแก้มรอบต้องใส่น้ำตาล
ไม่น่ากินไหม
En jij niet?
ถ้าจะแก้มรอบต้องใส่น้ำตาล
อืมแบบไป
เออใส่ค่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่า
ชิมดู มันจะออกเปรี้ยวๆลูกเกดละ
Mm.
เอาไปเลยเด้อตัน อะ
Wil niet meer, hè?
ฮะ มาเดี๋ยวจะบอกกินข้าวมันกะ ได้กะ
Ah.
พอได้อยู่นะ
Mm.
อืม
Ba.
เอาน้ำตาลไปหรอ
Ba.
เหรอ
Ah,
เอาอีกปะ
Voilà.
ขอ
Mm.
โคตรเหรอ
Goed, huh?
เนี่ยเนาะกินแล้วอ้วนเนาะยายนะ
อร่อยค่ะ
Net of ik maar Nederland aan het eten ben.
Wat?
อร่อย ไหม
Net of ik hem in Nederland aan het eten ben.
อร่อย มาแล้วป่ะ หืม ได้ไหมหรอ
มีคนบอกว่าจะกินครึ่งเดียว
อืม
ตอนนี้ก้อนที่สองจ้ะ
อืม มันต้องแม่แบบบอกใส่น้ำตาลลำกว่า
ก็แล้วแต่คนชอบ
อืม แป้งนี่มันก็เหมือนกับมันหวานแล้วเนาะ
เออมันก็มีปรุงของมันมาแล้วไง แต่มันจะออกเปรี้ยวลูกเกด
เปรี้ยวอืม
อืมลำ
ยังก็ขนมปังจะใส่ลูกเกด
เออก็จะนั้นแหละ
อืม
ไก่เอาเอามีล่านะ
Ja, ja, ja.
ระวังนะ
<laughs>
Nee, is dat mooi toch? Ik hoor die, normaal ben je altijd <laughs> normaal ben ik. Maar dat gaat natuurlijk niet. De vier wielen is op drie wielen toch?
Ja.
Dus je kent niet.
Nee, dat kan niet.
ไปไหน
เอ้ย
ก็แล้วระวังนะเลยนะระวังนะ
Ik wil een bocht maken.
ป้าบ่าบอกว่าขับง่ายป้าป้าจะลองขับดูโหไม่น่าง่ายเลย
En dat is veilig met z'n allen.
Hè?
ตอนแรกเรากะว่าจะนั่งไปหาปู่นะก่อนที่เราจะกลับจาก <laughs> มันจะเป็นไอเดียที่ไม่ ดีแล้ว
Ik denk heel dat je omvalt toch? Maar je kan helemaal niet omvallen, weet je?
Nee, nee.
Nee.
Dat is niet vallen.
นี่เป็นเดือน แล้วนี่เดียวไปก็ได้ เดี๋ยวเป็นหูหลักไป
อ๋อ
Ja. <laughs> Je kan mij verdienen. Tuk-tuk in de...
แล้วไม่ มา
นี่สวัสดดูมาซักเจอนี่สวัสด
เอออันนี้นี่ลูก
ยาย
ใกล้ละใกล้จะได้ละ
We moeten wennen toch?
มามาหอดเอาวันที่จะไป
ย เออจะกลับแล้ว
ก็ยังจะเป็นน้องสวย
ไปว่าฮ้อนเลยอะฮ้อนเลย
และแม่เดี๋ยว
ป้าป้าขับอะไรคะ
ฮัลโหล
ขับรถใคร
เฮ้ยเลย อาบ้าเลยไปแล้ว
สนุกไหมโอมา
เก่งมาก
สนุกมาก
สนุกเหรอ
และไปสะพานกะ
มาได้ไป
อยู่ทางเขตทางมือนี่นะกูเกิดกูคน กูเกิดจงเวียงเวียงแหวนี่บูจัก อืม อ้าวนึกว่ายังไง
เอาละหน้าอีกข้างนึง
ไอ้ได้มาเห็น
ให้น้องก่อนจะได้
เออ อ้าวเออ
ให้น้องอีกข้างนึงน้องอีกข้างนึงให้น้องอีกข้างนึง
มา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  เข้าควรมามาเออ เออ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  เออ ไปสามไปก้อยน้อยไปแล้วเด็กกำยังวันไปยืนเด้อ เออ เออรวยรวยเออก็หลอก
ชื่อไทยชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ลาน่าไม่ชื่อภาษาไทยหรือชื่ออะไรนะลอตเตอรี่ มาซื้อเมืองไทยเมืองหลังลอตเตอรี่เพื่อดวง
Heb je wel gezegd.
Wel, zeker.
ส่งไปในไลน์ด้วยนะ
ค่ะอ๋อจะถ่ายรูปเหรอ อ่ะถ่ายรูปกับยายหน่อยอ่ะ
ยายปะเมอุ้มให้ยายอุ้มไม่ได้เหรอ
Nee.
ตาตา อันนี้ไปไหม
ไม่ให้ตาอุ้มเหรอ
Meeuw.
ครับ ยาก
เอ๊
แม่หอมตานะแล้วนะใกล้นะใกล้นะนะดูแม่หอมตานะ
Niet leeg.
ไม่มอง
โอ้ยแม่ขอนะ ถ้าแม่ขอบคุณแม่ขอนะ
ยังเขิน
ดูแก้มตาหน่อยสิ ตาเอาแก้มมาแล้วค่ะ
ไม่จูบนี่มัน
ได้จ้ะ
เปล่าแก้มเหรอ
Nou, de centjes gaan weer terug.
ไม่ได้
Ja, gaan we weer teruggeven aan oma?
อาจจะ กลับแล้วนะลูก
Hè?
ก็จะเจอกันอีกทีกันอีกสองปีนู่นใช่ปะ
ลูกแม่จะอยู่น้องบักใครแปลก
อยู่กับตาไหมลูก
อยู่
ไม่
อยู่กรุงเทพกับป้าเมย์ไหม
อยู่กับแม่
ไปอยู่กรุงเทพกับป้าเมย์ไหม
อ้าวไม่อยู่กับตาจะไปกรุงเทพกับป้าเมย์เหรอ
เราไปเล่นเครื่องเล่นนะ ไปดูปลา โอเค
อ่า ดูปลาทูที่บ้านแต่ก็ได้ แต่จะซื้อปลาทูมา เอาไหม
อืมเออนี่ สบายกันหัวแตกเนี่ย
อืม
เออเนี่ย
แห้งแล้ว
เจ็บไหมเนี่ย
ไอ้คนโดนเจ็บบ้างไอ้คนที่
คนเขี้ยวจอห้อย
ยายมีความสุขที่สุดเลยรู้เปล่า
ให้ยายก่อนนะ
ที่เห็นลูกหลานมีความสุข
ให้ยายก่อนนะ
มีหน้าเพิ่งตื่นแล้วเหรอเนี่ย ไม่พูดไม่จา อันนั้นก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอา
ลูกๆอยู่เย็นเป็นสุขไม่เจ็บไม่จนเจริญก้าวหน้าในที่การงานประสบผลสำเร็จในชีวิตอยู่ดีมีสุข
ฮะเราอะ สาธุ
Ja, heb je nog knuffel geven?
Hij wel?
โอมา คิดถึงรอบหน้ามาอีก เนาะ มาแล้วก็จะคิดถึงนะ
Komt lekker.
ขอบคุณเหมือนกัน โยแม่ขอบคุณนะที่ดูแลลูกๆหลานๆ
Oh, ga je alweer een knuffel geven aan oma? Niet. <laughs>
ยังไม่ตื่น
บ่เฮือเอามาดึงไปจุ๊บ
Oh, maar doet.
โยจะกินกับ
Nee, oh.